ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายวิชาความรู้เบื้องต้นทางรัฐศาสตร์นะครับกับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดร.PiSAN บรรจุสุวรรณนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชานะครับความรู้เบื้องต้นทางรัฐศาสตร์นะครับสอนให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับในส่วนของการจัดทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ได้รับการออกแบบนะครับจัดทำขึ้นทั้งหมด10 คลิปด้วยกันนะครับก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับประกอบด้วย10หัวข้อใหญ่นะครับแล้วก็มีหัวข้อย่อยๆในแต่ละหัวข้อใหญ่ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นปรัชญาการเมืองนะครับการเมืองการปกครองนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับการปกครองท้องถิ่นและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นความรู้เป็นทฤษฎีเป็นแนวคิดนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของศาสตร์แห่งรัฐศาสตร์แห่งการปกครองนะครับ สำหรับความน่าสนใจจะเป็นเช่นใดเนี่ยนะครับต้องติดตามนะครับรับชมนะครับรับฟังในคลิปถัดไปนะครับที่จะจัดทำขึ้นนะครับ